There's roach on the hill. What?
สวัสดีเช้านี้ที่มุกดาหารนะคะทุกคนตอนนี้ประมาณ6:30ว้าว วิวดีมาก ตรงนู้นนะคะที่เห็นมันก็จะเป็นฝั่งลาวเนาะประเทศลาวนะคะ ทุกห้องเนี่ยจะเป็นวิวแม่น้ำโขงหมดเลยนะคะ ห้องทางโรงแรมเขาก็จะมีฝั่งเดียว มีฝั่งแม่น้ำโขงอย่างเดียวนะ อีกฝั่งก็คือเป็นทางเดินนะคะเดวิดก็คือออกไปถ่ายวิดีโอ It's get nicer and nicer bit because get brighter. Yeah. ที่โรงแรมนะคะเขาจะมีทำบุญใส่บาตรอะค่ะถ้าใครแบบว่าอยากตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยพระเขาก็จะเดินผ่านมาทางนี้เนาะเราจะเตรียมอาหารเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้ทางโรงแรมเขาเตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะ คนก็เริ่มนี่แหละเริ่มนั่งละจับจองที่นะคะ พระน่าจะใกล้มาแล้วแหละนะ ตอนนี้ก็มองเห็นสะพานแล้วนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำโขงก็คือตรงนู้นเห็นปะนู่นนะคะ พระท่านก็รอนะคะ รอให้คุณยายแบบไปนั่งก่อนนะเขาบอกว่าไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบค่อยๆทำก็เป็นวิถีชีวิตแบบไทยๆนะคะทุกคน ตื่นเช้าทำบุญตักบาตรนะ เลือกอาหารที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านปูก็คืออาหารที่ทำอ่ะก็คือต้องตักก่อน ตักแยกให้พระก่อน ข้าวก็ต้องแยกให้พระก่อนนะคะ ห้ามแบบว่ารวมกันแล้วก็ต้องเป็นอันที่ดีที่สุดอะเนาะให้พระห้ามเป็นข้าวเก่า อาหารก็ต้องชิ้นสวยๆนะคะ ตอนนี้นะคะประมาณเกือบ7 โมงเนาะแล้วก็มาทำเดวิดเป็นไรมาทาน breakfast นะคะ breakfast นะแล้วก็ดูบ้านตรงข้ามโรงแรมหลังใหญ่มาก ไปแล้วเดวิดในนี้มีฟิตเนสด้วยนะคะ มีฟิตเนสด้วย Just like chicken soup. Oh, it's not joke. It's นี่ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ บาร์ข้าวต้มนี่ไปเอาผัดเผ็ดปลาดุกเป็นอาหารเช้านะคะ Your breakfast in Thailand. <laughs> What is it, babe?
The Naga.
Where's Naka? Right here?
Right there. <laughs> Not the river. It's in our pool.
<laughs>
Another Naga.
Where?
Right here.
<laughs> No, I think this is snake.
Huh?
Like an earthworm or something.
Yeah.
<laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงแรมที่ปูพักอยู่เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ริมแม่น้ำโขงนะ แล้วก็เราสามารถที่จะเดินลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงไปที่แม่น้ำโขงได้นะคะ อันนี้แดดก็เริ่มมาแล้วนะ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นทางเดินริมแม่น้ำโขงเหมือนกัน พ่อไม่อยู่บ้านนะคะปูมาถึงเมื่อวานพ่อก็คือไปเป็นบึงเป็นหนองน้ำอะไรเงี้ย แล้วคนก็จะรวมตังกัน เพื่อที่จะเหมาซื้อปลาในหนองน้ำเนี้ยเขาก็จะจ้างคนมาสูบน้ำออก แล้วคนเขาก็จะไปจับปลากันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งพ่อปุ๊กก็ไปนี่คือไปที่ยโสธรนะคะ เป็นบ้านเกิดของคุณย่าเนาะ คุณย่าของปูนะคะ พ่อก็จะมีญาติมีเพื่อนเก่าอะไรของเขาที่นู่นนะคะ พ่อก็เลยไปนั่นแหละแล้วตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเนาะแล้วก็จะกลับไปที่บ้านนะคะทำกับข้าวทานกับแม่เนาะแต่ว่าก่อนอื่นก็คือจะมาซื้อวัตถุดิบไปให้แม่ก่อนนิดนึงนะคะ ก็มาที่ตลาดเดิมนั่นแหละนะตลาดเดิมตลาดพรเพชรที่มุกดาหารนะคะ
Baby frogs.
ซื้อดักแด้นะ
She's saying something to me, but I don't know what she's saying.
I don't know. The placenta, yeah.
Yeah.
<laughs> The mountain.
Oh, lots of grasshoppers too. Yeah, here, you want some?
<laughs> No. อุ้ยอันนี้ตั๊กแตนเขาเลี้ยงเหรอคะหรือว่าไปจับอ๋อเลี้ยง You see, oh, wait, what do you see?
We're gonna have rocks.
<laughs> Wrong. This is not wrong.
Oh no, wait, they're snails. They're just dirty.
This is snail.
Are they alive?
So when they have, yeah, they're alive. So they're kind of like, like bear in winter. These are the same things. When the water dried out, they dig under the ground and hide themselves there, and people dig them up.
Hibernating snails. I'm pretty sure they're just dried out and dead, but okay.
<laughs> No, they're not dead.
<laughs>
เป็นของโปรดปูนะคะ เป็นปลาส้มนะคะทุกคนโลละ 150 บาทนะ ก็ เอารวมก็ได้นะคะ หรือว่าเอาอย่างเดียวก็ได้เพราะมันก็เยอะอยู่นะ <laughs> The 1 kilogram is it?
How much is that?
ยังไม่ถึงอยู่นะคะเอาผสมก็ได้ไหมถ้างั้นอ่ะ <laughs> ตอนนึกว่ามันจะแบบสักชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยค่ะเอาออกอีกเอาออกชิ้นหนึ่งแล้วก็ใส่อันนั้นเข้าไปก็ได้ค่ะ ก็ผสมได้นะคะนี่ไม่เยอะมาก
เดียวเลย
<laughs> มะม่วงนะคะมะม่วงเปรี้ยวกับมะม่วงน้ำปลาหวานเนาะชุดละ40นะคะพวกก็จะเอาชุดหนึ่งเนาะ
These are Is that like a bug?
That's rat and that is bug.
Can I touch it?
Oh, yeah, you can. That's rat.
Oh, yeah. Okay. Well, that's good.
PuNa? Yeah.
Interesting.
Straw mushroom.
Oh, okay.
Yeah. This is a lot. Oh wow, this is straw mushroom. Oh, เยอะมาก What's the difference?
Yeah. Why are they all different price?
I think it's different sizes. ตลาดเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ของที่ต้องการเพราะว่าจะซื้อมันเทศให้แม่นะ แต่ว่าไม่มีนะคะปูได้อันนี้มาได้หอยแครงเพราะว่าอยากกินมากๆ ทุกคนโลละ180 บาทนะคะ ก็แล้วแต่ขนาดเนาะอย่างแพงสุดก็โลละ990นะคะ
This might be like a roundabout kind of.
ตอนนี้ก็จะแวะแมคโครก่อนนะคะ เพราะว่าเดวิดเขาชอบแมคโคร แล้วก็เผื่อ
I don't really know what to do here, PuNa.
เนาะ ไปซื้อของที่แมคโครอีกแล้ว เพราะว่าไปทำทานที่บ้านนะคะ ราคาถูกมากทุกคนออรินจิถุงนี้นะคะ 59 บาท โอ้ยที่แคนาดานี่ 3 อันประมาณ101 150 125 ประมาณนี้นะคะ มาเจอเนี่ยค่ะ
Chili.
พริกแกงฮังเล แต่ปูบอกอย่าเพิ่งซื้อไปซื้อตอนที่อยู่กรุงเทพนะคะ I know, I know. เนี่ยตอนนี้คือเดวิดละลานตากับแมคโครที่ไทยบ้างนะคะ เพราะว่าแต่ของมันน่าซื้อจริงๆนะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยมาแมคโครต้องมานะ แต่ว่าถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศอะมาแมคโครคือแบบมีของทุกอย่างที่คุณแบบอยากได้อะซอสผัดไทยเนี่ยก็ถูกมากเลย100กว่าบาทเอง
Now?
Where?
Is it?
Yeah, it is. It's แหนม Yeah.
What kind? Are they both the same? What's the difference?
Yeah. Look, this is chicken.
Probably has.
This is pork and chicken.
What about this one?
There's a pork.
Pork?
Yeah.
Should we get one to grill with the chicken tonight?
Oh my God. If you want, babe, it gets small.
Yeah.
Maybe you get smaller one though. Like you don't need that big. See? You can get the small one. อันนี้เดี๋ยวเราแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะมะม่วงนะคะ
อันนี้
ปลาส้ม
แม่เอามาใส่
มาเป็นตลาดพรเพชร
เหรอแม่
I want some ปลาส้ม
ค่ะโลละ 150 ปุ๊กก็ว่า150 ได้เยอะไหมคะ
ทอดหรือยัง บ่
ไม่เยอะค่ะสี่หาตอนแล้วมันผสมกันได้ปุ๊กก็เลยเอามาสองชนิดนะปลาอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เยอะ ว่านี่นะ
แล้วก็มีส้มเยอะ150เยอะมาก แล้วก็นี่อุ้ย
อะไรนะ
หอยแครง
ต้องมาเผาด้านนี้ไหมนี่
มะกอกเพราะเราจะตำส้มตำกินนะวันนี้ได้แม่ มันหวานญี่ปุ่นละมั้งนี่ 62 บาท
เออ เออเอออันนี้นะ
แล้วก็ได้อยากได้เผือกด้วย
แกงขี้เนาะ
เผือกด้วยนี่ ตลาดพรเพชรมันไม่มี
เหรออันนี้นะ
เออต้องซื้อที่แมคโคร
ตลาดวันพุธเนี่ย20 บาท <laughs> แล้วก็ต่อไป
20 บาทปุกบาอยู่ อันนี้ก็คือหวายที่เราไปตัดมานะคะ แม่ก็ไปตัดมาจากหลังบ้านแล้วนี่
ไปคันสิลงไปมัน
นี่ เดี๋ยวจะไปตัดโชว์อีกอันสองอัน <laughs>
Okay.
บ้านมีต้นมะขามป้อมนะคะทุกคนนี่มีมะขามป้อมด้วย
ดูไหม
โอ้ยเยอะมากเลยนะแม่ นี่ไงมะขามป้อม
แถวบ้านเราก็เรียกว่ายาสามัญประจำบ้านแก้ไอ
โอ้ เยอะเลยอะ So
นี่ขี้ยา ง ก่อไฟ
this is rubber tree from the rubber tree. So that's how my mom started.
Yes. That's how you start the fire. That's the definition of healthy right there.
Yeah, that's how we do it, babe.
I know, it's so healthy.
That actually from the tree though.
Yeah, no, look at the black smoke. We're gonna be eating that.
I know.
Mm. Gives it its flavor.
<laughs> Smoky flavor.
Yeah, smoky rubber.
<laughs> And that one is also a rubber tree.
Oh, okay. Even better.
อันนี้อันทานสอบละ200
Yeah. So when I was a kid, I have to go somewhere else to get that wood because we don't have that in the backyard, right?
Yeah.
But now we have in the backyard. ตอนเด็กๆนะแม่เนาะแม่พาไปเก็บฟืนเนาะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วหรอ <laughs> อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านเยอะแยะเอามาไม่หมดปวกกินก่อน
<laughs> เหรอ ตอนนี้เราก็จะจุดไฟไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปตัดหวายกันเนาะ เดวิดถามแม่ว่าแม่จะดื่มหรือเปล่านะคะนั่น
เออ ไม่เกิน3แก้วสังสรรค์จริงๆนะ
เหรอ
Do I leave room for ice?
No, that's okay.
แม่ รู้สึกมึนๆ
No ice?
No,
มันก็จะจัด
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะแม่เนาะเพราะว่ามันเย็นอยู่แล้วนะ
หรอ
<laughs>
แต่รอชนแก้วกับเดวิดก็
รอชนแก้ว
What's that? What do you say? Roja and Gil?
<laughs>
What?
โอ้โห
That's nice and ice cold too.
Really? เรียกว่าเย็นเจี๊ยบ
Yeah.
เนี่ย
นะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นต้นไม้ของแม่ เต็มไปหมดเลย แม่ปลูกเต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ย เยอะเกิน
ไม่รู้
นั่นนั่นบอได้กินปีจักเทือนี่ตัดไปกับมันสิเกิดทันอยู่บ่
กินทุกปีแล้วหนูกินตลอด
หรอ ทุกปี
มันนั่นๆกินบ่แม่น
เนี่ยต้น อันนี้ไม่สองต้นหนึ่ง
แม่นตลอดเพราะว่าถ้าบ่ตัดมันสิบ่ใหญ่
อืม
อ่ะลูกจะตัดไหม
โอเค
แป๊บแบบนี้แล้วก็ดันมันไปด้านโน้น
โอเคอ่ะแม่ตัดพี่บ่ตัดไหน
เออคีบไม่เปิดปากมันก็กว้าง
ตัดถิ่มตัดถิ่มก่อนเนาะ นี่บ่นี่เหรอ หรือต่ำอีก
เนี่ยเสียว <laughs> จักใส่
มานี่ล้มแล้วนานไปเลย แล้วเราก็คีบไป
เออ
พี่
ใช่
ก็ตัดไก่แท้
แล้วก็ลากออกมาก่อนค่อยไปตัดลากเง่ามันโน่นเอาอย่าเพิ่งตัดลากตรงโคนเลย
เอา
<laughs>
รอซ้อนนี่คือรอซ้อนน้ำออกบ่
ถ้า เสาะน้ำออก
แล้วก็มาเหยียบน้ำแบบนี้
ว่าก็เสาะมุมนี่ ไปสิไปเสาะมังแม่
ซ้อนแล้วแล้วก็เหยียบแบบนี้กันรอซ้อน ตรงนี้เป็นต้นกระทกลูกหลังบ้านนะคะ นี่มันก็ร่วงแล้วนี่ร่วงลูกนี้นะคะ แม่ก็เก็บมาแล้วก็ยังมีนี่ไง ห้อยตองแต่งอยู่ตรงนี้นี่นี่เดี๋
ใช่ เออ
ยวลูกนึง
ยังมีไม่เยอะ
แล้วก็ ตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็
มะเขือคืนก็บุ้ยจะได้ปีนเอามึงนะมันใหญ่โพด
ตรงนั้นก็มี
ไม่มีนะอันต้นท่วมหัวปานนี้นะ
เออ มะเขือคืน
คือเล็บคุด
แล้วเออสวยเนาะต้นเนี้ยปูชอบนะ
ที่เขาชอบประดับไปในวัดไปงาน
เออสวยสวยสวย นี่
อันนี้บอน
เอาบอน
หวาน
โอเคโอเค โอ้ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยแม่
เขาเรียกว่าแซม
ต้นนี้น่ารักมากแม่ปูชอบปลูกต้นไม้นะคะทุกคนนี่มันเยอะมากเหมือนร้านปลูก
ม็อก อันนี้ต้น
ร้านขายต้นไม้ตอนเนี้ย
ม็อกแซม
สวยมากอันนี้ปูชอบ
อันนี้คือหนวดฤาษี
โอ้เยอะไปหมดเลยเนาะ
อันนี้เฟิร์นด้านนี้จะเป็นเฟิร์น
โอ้ ย
โทรไปอาบแดด
ลี่ ลี่อีหยังบ่ได้ลี่หันดิ
ทางนี้มันอยากใส่หมวกปิดดัง
นะ นั่งตากแดดอยู่หัน
กลัวมันถึกเท้าเพราะว่าครั้งแรกที่ใช้ตัวนี้สับ
สับลงเท้าเจ้าของ
เนี่ย
Usually you shred it before you stick it in.
Really?
เนี่ยเวลาเราแกะเราจะต้องแกะด้านหัวด้วยก่อน
No, what is it in the backyard?
Just found it.
ฟันตรงนี้ให้มันฟันตรงนี้ให้มันนิ่มๆก่อนเอามือ
อ๋อมีดเหรอ Look like monkey?
นั่นเลย
Yeah. Was it like on a tree or on the ground?
ก็เล ยต้อง
On the ground.
เนี่ย
On the ground?
Those dry one.
ต้องผ่าตรงนี้ให้มันนิ่มก่อนมันแข็ง
ผ่านยังไง
ฟันตรงนี้ให้มันนิ่ม
อ๋อ
ค่อยแกะ
Is she teaching you how to be a wife?
No. มันมีหำ
มันต้องแข็ง มันจะปรุงทางโน้นปรุงงอกแล้วประมาณ50 แม่ยังไม่ไปปล่อยยังไม่มีน้ำอะไรอ่ะ
เหรอ
ทาอะไร
I don't know what that is.
ทำไมเท้าได้แบบเป็นสีขาวนั่นอีกแล้วอ่ะ
ฮะ ไปทาอะไร
ไม่ได้ทามันเป็นอย่างนั้น
เอา
ปูว่าดินตรงนี้หรือเปล่า
เหรอ เออ
ไม่เมื่อวานก็เป็น
บอกเหรอ
What?
I think it's fungus.
เอา ไปโดนอะไรอ่ะ
มันเป็นอีกแล้วเหมือนแป้งเนาะแป๊บนึงนะ
เหมือน
I'm just
เมื่อวานก็
แป้ง
kidding.
เป็น
It's foot powder right there.
Oh my god, David.
อะไร
อันนี้คือสาร
คอนแคน
อ้าวแคนกินอีหยังมันเนี่ย
สารมันจะแข็งนี่ไงมันจะเกะแล้วมันจะออกแบบนี้รสชาติหวาน
อ้าวเหรอ นี่คือแกะแล้วเหรอคะอันนี้ว่ามีแต่หมดทั้งใน
มันก็ใช้ไม่ได้ ดูการนี้มันแรงแม
เอาบ้างสิบ่ แห้งเสร็จแล้วบ่
นแกะให้เหลือแต่ยอดอ่อนอันนี้มันฤดูกาลนี้มันไม่ค่อยงามแรง
ไม่มันหมดแล้วนะ
หมดแล้วก็ตัดออกได้แค่ <laughs> นี้
อันนี้ก็คือยอด คอนแคนนะคะคอนแคน
กะว่าจะมาแกงผสมซะหน่อยมันไม่งาม
แกงผสมใส่
ก็มีเห็ดเฟืองที่เราจะทำแกงผสม
แล้วก็อันนี้ก็คือ หวายนะคะหนึ่งหน่อ
เพื่อลดความขมมาก
หนึ่งหน่อที่ปอกมามันก็จะเหลือแค่นี้นะคะทุกคนนี่รสชาติจะขมๆนะปูชอบนะคะ ส่วนปูก็จะช่วยแม่ปอก
เฮ้ยป่านนั้นบ่ให้กูปอกถ่าเนาะไปตัดมืออาบน้ำก็ได้ซะเนาะนะ
ปูควรจะไปเก็บมะละกอมาตามแม่
ให้ไป
อุ้ย
Hey, I'm just gonna sit on the road.
เหลือแค่นี้
โธ่บ่ได้กินดอกไม่ต้อง
Okay? Can I sit on the road and just watch people go by?
Not on the road, but there.
Like right here?
Yeah, whenever, yeah.
ห่อนเทละตายทางนึงทางนั้นทางนั้น
ไปนั่งตากแดด มาออกแล้วปูนะ
มันก็แปลกสำหรับเฮาไปอาบแดดผู้นึงเพราะยันดำ
ตอนนี้นะคะเดวิดก็คือ ไปอาบแดดแล้วก็ถือเบียร์นะคะ นั่งดูคนผ่านไปผ่านมา <laughs> เดวิดมาแล้วค่ะ มาช่วยปูเก็บมะละกอ Look at that, Papa. What is it?
A big snail?
Really?
Like a big one.
Really? <laughs>
Seriously big.
It's oh เปลือกหอย Yeah, it's already dead, babe.
Oh.
Okay.
How do you
<gasps> จะได้กินว่าโอ๊ย <laughs> You are so good, babe.
Yeah, no, right here.
Yeah, okay, thank you.
I'm just East End now.
Thank you. Hey, look at this.
Oh yeah.
Huh?
I'm gonna go sit
Mm-hmm.
in the hard look there. You see that?
<laughs> Yeah.
Yeah.
Yeah, and then, yeah.
Babe, I've done this tons.
Use your hand to guide it. Use your finger to guide it.
What do you mean?
ตอนนี้ก็คือเส้นมะละกอนะคะที่ปู่ฝานไว้นะก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่ละคนเขาจะตำทำไม่เหมือนกันนะคะ Do it all round, all round.
I watched you do it 100 times.
<laughs> Yeah, better, babe. So much better.
อันนี้เด็กแกงซอย
<laughs>
Okay. See, I'm learning Thai.
Oh. Oh yeah.
Yeah.
Yeah. No, Pepe said, my mom said Pepe like it.
Yeah.
กินขนมอะค่ะ เบนโตะ อุ้งอิงไปไหน
So go.
อุ้งอิง เอาไปแล้วอุ้งอิง
Where are we going, babe?
โอเคอุ้งอิง My mom have durian.
Oh, really?
Yep.
Really? How many?
This one right here. Here, here. This one.
Really?
Yeah, she just tried to grow it.
Yeah.
Yeah.
So
Yeah.
I read that if you
อันนี้ยังไม่ถึงปีนี่
put them up, mounded up, so like you put soil like up here,
With what? Mm-hmm.
like a big thing like this, right?
Mm-hmm.
And then you plant it on the top of that, and then you keep them really well watered.
Yeah. Yeah. Really?
Yeah.
Okay.
Water a lot?
Yeah.
Okay.
มีกระทกโลกอีกแล้วนี่ไง
Ask her if you can plant more.
นั่นไง There's no land. That's what he just said.
What?
There's no space.
Oh,
You see that?
is that a lime?
Passion fruit, babe.
Oh. Her passion fruit trees and plant some durian.
Oh my God.
Or
นี่ลูกหนึ่งค่ะฝรั่ง เดี๋ยวเอาฝรั่งไปให้ฝรั่งกิน Babe, take a bite of this. Take a bite of this. Babe, take a bite. It's ฝรั่ง
What is it?
ฝรั่ง Guava.
Is it like
Yeah.
pretty good?
Yeah.
Mm-hmm.
Mm. You like it?
Mm-hmm.
Yeah. Fresh from the plant.
Mm.
You like it?
Mm-hmm.
Mm. เมื่อกี้นะคะแม่ก็มาเก็บยะนางตรงนี้นะเพราะว่าเราใช้ยะนางนะคะ ในการทำให้น้ำแกงเรามันข้นเนาะแล้วก็เขียวนะนี่มะเขือนะคะมะเขือขื่นนะเก็บไป
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้มา What? โอเค
อันนี้ตำข้าวเบือต้องเคล็ดลับอยู่ที่พริกต้องเขียวนะคะ
จะ เอาเหรอทำไมพริกแม่แดงเหรอ
ต้องเขียว
อ้าวคือใส่พริกแดงสนะ
ยานางก็เขียว มันไม่มี
แล้วก็อันนี้ก็ถ่านแล้วก็ร้อนจนจะหมดไฟแล้วเนี่ย
เนาะ
เราเพิ่งได้มีเวลามาย่างเนื้อนะคะ หมูแม่ โอเค
Oh, no way.
โอ้
The whole chicken feet. Look at that.
โอ้ว้าว
ไปหน่อย
Yeah.
โอ้สองมีสองเท้าเลยค่ะ
อะไร
I don't think they're doing it right because that didn't
ไก่ทั้งตัวเลยเนี่ยมีหัวด้วย
สงสัยไม่สุกแน่เลยเนี่ยไม่ใส่ถ่าน
It didn't sizzle.
แม่ว่าให้ย่าง
เนาะ เดวิดก็ฮะตรงนี้นะคะก็คือแกงหวายของแม่นะเหมือนแม่จะใส่เนื้อเข้าไปด้วยนะคะ ก็ต้องต้มหวายนะต้มอันนี้ก็แกงใส่เห็ดนะคะ
ใส่เห็ดก่อนนะคะ ให้มันยุบก่อนแล้วก็ใส่ข้าวเบือนะใส่น้ำ
เสร็จแล้วนะคะแม่ก็ใส่น้ำ
เอ้ยเททั้งครกเลย
ทั้งครกเลยแล้วก็ครกก็จะหลุดลงไปด้วยนะคะนี่จากนั้นก็จะใส่ผงชูรสแล้วก็ปลาร้าใช้เครื่องปรุงใช่ไหมแม่ โอเคใส่เกลือด้วยเหรอ
อันนี้เกลืออ๋อใส่เกลือเหรอน้อง
เหรอ เพราะว่าป๊าด
เอาให้กลัวเค็มมาก
ป๊าดมา2 วันเอง
คือปลาร้า
ปลาร้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นผัก
ผักชีเงี้แล้วก็ผักอีตู
ผักชี แล้วก็ผักคุณตูแล้วก็เสร็จเลย โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ย่างไก่เนาะปลาส้มแล้วก็เห็ดฟางนะคะนี่เดวิดก็เป็นมือย่างเนาะ
Hmm?
มือย่าง
Mm.
คำว่าจืดได้ตัดที่
เผ็ดบ้างพริกอ่ะ
เผ็ดเผ็ดมาก
มากไหม เผ็ดมาก
อ่ะมันก็ปีดเองดี
โอ้โห
ที่เมืองก่อน
ใส่เรื่อยๆปรุงเรื่อย
ส่วนมันอยู่ข้างในผู้ส่วนตักลูกออกมาบริยางไป
ปูนงก็อร่อย
ตำไปรุ่นแซ่บบอ
แม่ผักเมื่อวานแม่เก็บไว้ไหม
โอ้แม่เก็บไว้ในตู้แม่ไม่ได้เข้าตู้เย็นมา
โอตีได้ละ
ย้ายกันเกินไปแล้ว
ได้แล้วเนาะ
มาเบิ้งมาเบิ้ง
แมงวันแมงวัน ไก่กินไม่ทันแล้ว Actually burn it.
That's not burned. That's the best part.
Really?
Yeah.
น้ำบอกว่านี่ดีแล้วมันถือว่าไม่ไหม้เพิ่นว่าหึบ่ไหม้เพิ่นว่าแบบนั้นปลาส้มของโปรดอีกแล้ว
Yeah.
เนี่ยกับอัศดาน่ะลูกน้องคนนั้นโอ้น้องเทียนโบราณวิว
ได้ไหม
ที่เบิ่งฝรั่งกินข้าวมาค่ะคุณแม่ ไก่เดวิดจะลุ้นดูสิ
Make sure she knows I think it's cooked.
ไก่
จ้ามากันหลาย
Where's the jow?
นี่หรือว่าอร่อยมาก
Do we have jow?
แม่มีแจ่วไหม
ท่านมากหรอ
นั่งรัง
There's jow, yeah?
ตัวอะไร
เดวิดว่าใช้แจ่วเบิ่งจากแจ่ว
อ๋อมันเย็นแล้วเนี่ยเจียว
That's jow, right?
Yeah. You put it in the fridge.
ไปดีกว่าแมงวัน
อืม มาคุณแม่ไปเลย
มาคุณแม่
แบบง่ายๆ
หน่อไม้นะพี่ปูไม่ชอบให้เดวิดกินใช่ไหม
Is it cooked?
หน่อไม้
Yeah, it is.
วิ
ก็หวานอยู่นะ
ลืมเอาผัก
น้ำพริก
ในตู้
ก็หวานอยู่นะแม่ หวานอยู่หวานอยู่หน่อไม้นะ
Yeah.
ต้มจนสมอง
You like it?
Mm-hmm. Of course I do.
อันมัน
I eat a chicken thigh,
Yeah.
but it turns out it's its head.
Is it?
Like straight up. I thought it was like, like the head of the
Really? Yeah.
Not the chicken thigh, the drumstick. And
Yeah.
And then I saw his eyeball.
And it is not. Yeah.
Yeah. So.
ลงอิง sit down. เอา sit down นั่งลงเอง
ลองสิหลังมันมาจาก
อุงอิง sit น่ารักกันนะอุงอิง
Do I give him this?
โอเค
Do I?
เอาดอกที่หน้าหากนาเลย
Really? Like the bones and everything. Like that.
แม่เอากระดูกให้อุงอิงได้ไหม
Really?
อย่าง
How you say sit?
อย่างจอด
นั่ง
ฉันชอบดู
You give it him?
แม่นอยู่บ่แม่น
ลงอิงนั่งลงอุงอิง